สวัสดีครับ ดีทุกคนนะฮะ อยู่กับผมหมีเอกครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel หมีเอก on Air นะฮะ นี่คือรายการอร่อยดีหมีบอกต่อวันนี้เราอยู่กัน ใกล้ๆ Melodic Music นี่แหละคลองสิบครับ นี่ชื่อร้านว่าครัวปะป๋าแต่ว่าวันนี้ ผมไม่ได้มาคนเดียว มีแขกรับเชิญ เข้ารายการเลย แขกรับเชิญกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ พี่เปาคุยอะไรขอฟังด้วยพี่
ไอ้เพียว ไอ้เด็กเหี้ย
เดิม พอแล้วอย่าไปแกล้งแก แขกรับเชิญคนเดียวไม่พอ ผมมีแขกรับเชิญคนที่สองด้วย นั่นคือ
สวัสดีค่ะ
พี่ขวัญอินดิโก้ครับ โอ้ ตอนแรกกะว่าจะแบบพาพี่ขวัญมาเดทเป็นแบบมาเดทแบบกับสาว มีพี่เปามาด้วยจบเลย พี่ขวัญมาไกลไหมวันนี้
จากนนทบุรี
โอ้นั่นบุเรียนทั้งคู่แล้วเนี่ย
<laughs> คนนั้นเขาไม่ให้เราทานเบอร์เกอร์สักทีอะทั้งทั้งที่เราอยู่นนทบุรีเหมือนกัน
อ๋อ เบอร์เกอร์เขาเป็นเบอร์เกอร์ที่เรียกว่าอะไร Nightmare Burger
มันจะต้องเป็นแบบตัว secret ถึงจะได้ทานต้องรอต้องรอ
ครับต้องจองคิวเมื่อวานผมจองตั้งแต่เช้า
ได้ไหม
ได้ได้
เอาได้ด้วยเหรอ
ต้องจองแต่เช้ากับตากล้องสองลูกได้กินเบอร์เกอร์อยู่ เป็นเบอร์เกอร์ที่เราไปอุดหนุนเบอร์เกอร์ แต่เขาเชียร์ให้กินลูกชิ้นลุงที่ผ่านหน้าร้าน
ไอ้พี่ลูกชิ้นลุงอร่อยมากจริงๆเฮ้ยไปกินดอกบก
แล้วเบอร์เกอร์เราอ่ะ
อะไรเดี๋ยวพี่ ซึ่งวันนี้เราอยู่ครัวป้าป่าเราก็สั่งอาหารไปแล้วพี่เอาโลโก้ครัวป้าป่านิดนึง เออ เดี๋ยวรอดูกันว่าสั่งอะไรไปบ้าง ซึ่งเมนูที่พี่ขวัญสั่งเนี่ย ผมไม่ค่อยได้กินเลย เดี๋ยววันนี้จะลองกินด้วย ส่วนเมนูที่พี่เปาสั่งก็เหมือนเดิม สั่งแค่สองอย่างแต่อย่างละสองจาน <laughs> อ่ะเดี๋ยวรออาหารมาพี่ ก็อาหารเริ่มทยอยทยอยมานะครับ คือช่วงหัวค่ำแบบนี้คนก็จะเยอะประมาณหนึ่งด้วย แล้วที่มาแล้วคือทอดมันกุ้ง พี่ขวัญกินกุ้งได้ปะ
ทานได้แต่ว่า
เอาก่อนเลยพี่เปิดเปิดหัว
ยัง
อันนี้ต้มยำทะเลนะฮะ ซึ่งทั้งหมดนี้ที่มาตอนนี้เป็นแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น <laughs> จากสิบกว่าอย่างที่เราสั่งไป แล้วสองอย่างนี้พี่เปากินไม่ได้เลย เย้
พี่เปาไม่ทานกุ้งเหรอแพ้เหรอ
พี่เปาแพ้กุ้งนะฮะ อะไรพี่
ถ้าพี่เปาแพ้อาหารขวัญจะชนะทุกอย่างให้พี่เปาเอง
เอ็นพี่ฝากสงครามนี้ไว้ให้ขวัญด้วยละกันช่วยพี่หน่อยได้ไหม
คืออย่างนี้
ล็อกมา
<laughs> คืออย่างนี้ รายการเราแม่งไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเลย แล้วก็วันนี้ได้ข่าวมาจากพี่โหน่งว่าพี่ขวัญ Indigo จะมาร่วมไลฟ์ในจันไลฟ์กับเรา ผมก็เฮ้ยไหนๆพี่ขวัญมาแล้ว เดี๋ยวชวนกินข้าวดีกว่า แล้วก็เลยชวนแกถ่ายรายการ ก็ยุ่งยากกับแกนะ แกก็ต้องขออนุญาตนู่นนี่นั่นเนี่ย เราก็เลยขอบคุณมากนะพี่
ขวัญจะทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะ ทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนสัญญา
ใช่
นี่เราพูดถึงเรื่องกินข้าวอยู่ใช่ไหม
พี่เปาแล้วเป็นไงร้านเมื่อวานอย่างนี้ เมื่อวานเราไปดูคอนเสิร์ตแอนลินกันมาเนาะ เป็นไงพี่ไปเปิดร้านเบอร์เกอร์ในงานคอนเสิร์ต
ดีครับก็เป็นเรื่องปกติมันก็ขายได้ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันมีร้านเดียวเป็นร้านข้าว
เราก็
มีร้านเดียว แล้วไม่มีใครได้กินอะไรอยู่แล้วมันต้องกิน
คนอื่นเขาได้ทานหมดอะ
แต่พี่ขวัญ
เธอไม่ได้ไปเธอไม่ได้ไป
น้องไม่ได้ทานอะ
ก็เดี๋ยวเราหาสัก อี พี หนึ่งไปบุกร้านพี่เปากันนะฮะ
กำลังทำอันนี้เบอร์เกอร์ทัฟเฟิล
เป็นร้านเดียวที่เจ้าของร้านชวนให้กินลูกชิ้นเนื้อลุงข้างหน้าร้าน
ต้องมาเร็วๆนะถ้ามาตอนเย็นกูเอาลูกชิ้นให้กูอะ
เรารีวิวนี้ก่อนเลยผมเปิดให้ ทอดมันกุ้งซึ่งที่นี่ไม่ใช่ทอดมันสำเร็จรูปนะครับหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะผมผมไม่ใช่คนทำนะฮะ
ช่วงนี้คนดูจะได้อะไรช่วงนี้คนดูจะได้อะไร
อืมอร่อยฮะก็เป็นทอดมันกุ้งในอุดมคติที่ดี ข้าวผัดทะเลจานใหญ่ ไก่ทอดปีกไก่ทอดทีนี้บทจะมาก็มาแบบเดือดเดือดจริงๆผมว่าเทปนี้เราไม่รีวิวเยอะดีกว่าเพราะมันอร่อยอยู่แล้วแล้วใครอยากรู้ว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่าให้ตามมากินเองนะฮะแล้วก็มาเที่ยวเมโลดิกบ้างเนาะแขกรับเชิญสองคนผมเริ่มคุมรายการไม่ได้แล้ว <laughs> พอทางนี้คุยโยกไมค์มาทางนี้พอทางนี้คุยโยกไมค์มาทางนี้ไม่ทันนะฮะ ไม่ได้ยินพี่มาอยู่นี่เอาใหม่หนึ่งสองสาม เฮ้ยอันนี้ได้ยิน เป็นไงพี่ไก่เขียวมาเลย
อืมเนี่ย
ไก่หมักใบเตยไง
อ๋อ
เมนูประจำผมเลย พี่หวานกินปลาร้าปะ
ทานทุกอย่าง
อันนี้คือตำปลาร้าแซลมอนสดเป็นเมนูโปรดของผมเลย เป็นไงพี่ยังไม่ได้คลุกเลยแซลมอน
อืมสด แซลมอนสด
สดแบบอืมสดเพิ่งเพิ่งละลายน้ำแข็งมาสดสดเลย
จากฟรีซ
ขมับแม่ง
สดจากฟรีซ
อยากแกงพี่ขวัญ นี่หมึกนึ่งมะนาวโอ้โหอาหารเริ่มเยอะแล้วพี่เปารีวิววันนี้ก่อนเนี่ยตักเอาช้อนกลางตักไปนี่คือปลาหมึกที่พี่เปาไม่แพ้เนาะ
วาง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 
เห็นไงพี่โหน่งไม่มาเป็นไงเนาะสมหน้าอดกิน
เขากำลังมาเขากำลังมา อย่าเพิ่งไปบิ้วเขา เดี๋ยวเขาไม่ตั้งใจขับรถไอ้เหี้ย
อันนี้คือ
ปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับ
หมึกผัดไข่เค็ม อืม
อืม
หมึกเน่าจริงๆด้วยฮะไม่ใช่
ไม่เจอไข่เค็มเลย
ไม่ใช่มันเน้นปลาหมึกไงพี่
หมึกหมึกสดมาก
หมึกสดมาก
อืมสดเลยแบบ
ละลายมาสดๆเลย
นิ่มๆเหนียวเหนียวอยู่ข้างใน
ไม่ใช่
ไม่ใช่พี่เปาใช้คำผิดอ่ะ
นี่คำว่า
พี่ปะต้องใช้คำว่า
ต้องใช้คำว่าสดจากฟรีซ
อ๋อละลายละลายมากำลังดี
ไอ้เหี้ยร้านเขาจะด่ากูไปเนี่ย
เออ ละลายมากำลังดี
หมึกเยอะๆไง หมึกเลอะๆไม่ใช่เยอะๆเอา
หมึกนึ่งมะนาวอร่อยมากคือเขาแบบ กำลังดีจริงๆคือแบบทุกอย่างมันกำลัง perfect เลยรสชาติไม่ได้เปรี้ยวไปไม่ได้เผ็ดไปแต่ว่า
อร่อยเลย
ตัวปลาหมึกตัวปลาหมึกก็ละลายมากำลังดี
ละลายมากำลังดี อ่ะพี่ขวัญยังไง
เดี๋ยวชิมกุ้งให้
กุ้งอะไรต้มยำกุ้งนี่
เขาทำยังไงให้แบบทานแล้วออกมาสวยๆเขาทำกันยังไงนะ เอาใหม่
เอ้า เดี๋ยว
อืมอันนี้
ต้มยำกุ้งครับ
ใช่เลย
อืมใช่เลยกุ้งฟีด
คำ
หยอกหยอกไม่เอาอย่าไปอย่าไปนี่ครับต้องบอกก่อนว่าผมเลือกร้านที่ผมชอบอยู่แล้วผมเคยทานแล้วแล้วมันอร่อยจริงถึงจะเล่นมุกถ้าเจ้าของร้านดูอยู่นะครับ
sorry เล่นมุกเฉย
ได้แซวเล่นเฉยๆ
ทานได้อย่างงี้
ข้างนอกแม่งบอกปิดประตูอย่าให้พวกแม่งออกไป เดี๋ยวขอก่อนไปขอชิมก่อนหมึกนึ่งมะนาวที่พี่เปาบอกว่าอร่อยนะอร่อยนะ
ๆของก็ว่าอร่อยค่ะ
อืมอร่อยอร่อยอร่อย
มาแย่งของเราทำไม
กลิ่นพริกหอมตีขึ้นมาเลยนะฮะ
ขอชิมห่อหมกบ้างนะฮะ
ได้เลยครับพี่ขวัญรีวิวหน่อยห่อหมกเป็นไง
ได้ฮะ อุ้ยมันมีกุ้งอีกแล้วพี่เปาทานได้ไหมเนี่ย
อะไรที่เป็นกุ้งนะครับขวัญจะรับผิดชอบแทนผมทั้งหมด
อืมซึ่ง
รอดูเลย
เราสั่งกุ้งไปปั่นห้าโล เป็นไงพี่
อร่อยอร่อยห่อหมกถึงเครื่อง
เหมือนพี่อร่อยทุกอย่างเลยนะเนี่ย
บวม
เหมือนทานได้ทุกอย่างเลยก่อนเขินเลย
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ต้องสั่งข้าวเลย
เขาจะมาคู่กับน้ำน้ำจิ้ม
เพราะว่าถ้าเจอ
ไข่เด็กนี่โคตรคุมยากที่ไหน ตนนี่
มาแล้วมาแล้ว
เมื่อวานนี้ดูอะไร มีคนบอกว่า
ก็ ไม่มีที่แล้วตรงเนี้ย
สิ่งนี้คือสิ่งที่พี่ขวัญจะรับผิดชอบคนเดียว
ได้ พูดเลย
ให้พี่ขวัญเปิดงานแล้วกัน
ชิมผักก่อน
เฮ้ยพี่โหจบละชิมผักก่อนไม่ใช่แก๊งเด็กอ้วนละ
เชื่อไหมว่าถ้าผักอร่อยในจานนี้ทำแบบเป็นแจ่วจะอร่อย
ว่า ก็จะอร่อยมาผมลองกินน้ำจิ้มอยู่ไหน
นี่น้ำจิ้มนี่ค่ะ
มันเป็นน้ำจิ้มแจ่วบองปลาร้าใช่ป่ะพี่
น่าจะใช่นะเหมือนไอ้นี่
พี่เปาไม่กินปลาร้าแต่พี่เปากินปลาเฉยๆได้
จริงเหรอ ไหนขวัญชิมก่อนว่ามีปลาร้าไหม
ไม่มีไม่มี ไม่มีไม่มี
มีเลยอ่ะหลอกพี่เปาเลยมี เค็ม
โอเค
สิ่งที่ผมรับที่ผมกินไม่ได้ผมให้ขวัญรับผิดชอบทั้งหมดครับ สั่งเบียร์มาเลยสี่ขวด
อุ้ย อันนั้นมอมแล้ว
กูก็กินไม่ได้เหมือนกันไงกูก็ปล่อย
อร่อยอันนี้สดจริง จริงๆพี่เปาทานแบบ
เอาดีๆสดจริงหรือว่าละลายมาดีเอาดีๆเฮ้ยกูเริ่มไม่เชื่อกับเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย
อันนี้เขาต้องไปตกมาไงอ่ะลองชิมลองชิมอ่ะ
อ๋อ อ๋อเขาไปตกมา
ไม่หรอกพี่บ่ออยู่ข้างๆ
ตอนตกมาเนี่ยมันยังแข็งอยู่ ติดเบ็ดขึ้นมาเลย
คุยโยงไหม
อืม
เป็นไง
เฮ้ยปลาหวานมาก
ก็ดูกล้องไม่มา
เออปลาหวานมาก
ปกติผมมากินกับแฟนที่นี่ก็จะแบบหกเจ็ดอย่างอ่าเนื้อย่างมาแล้ว ขอขอกินไก่ อือหือ นี่ขนาดวางไว้สักพักนะครับ
เสียงยังไม่เท่าเกี๊ยวที่มาที่เรากินกันเลย
<laughs> พี่อย่าไปอย่าไปพาดพิงเกี๊ยว
เอ๊ะเอาน้ำปลาไหมฮะ ใช่
เนี่ยมาพี่พร้อมไหม
เนื้อย่างมันดีเนื้อย่างดีมาก
อื้อหือ เนื้อสดมาก
น้ำตาลเขาใส่มา
ไม่ใช่ ไอ้สปอนเซอร์จะเข้าผมไหมเนี่ยพี่
เอาที่
อันนี้ อันนี้แหนม
ชอบมาก
พุงนั้น
แหนมซี่โครงพี่
นี่
อ๋อบางได้อะไรเพราะมันสองฝั่งเรากินได้เลย
แหนมซี่โครงพี่ นี่คือส่วนพุง
ไม่มีใครทานเดี๋ยวเราจะทานให้ดูนะ
เป็นส่วนที่ มันใช่ไหมพี่ เป็นมันปลา มันปลาเป็นมันดีเนาะพี่เนาะ สั่งเองลืมเอง
นี่ฮะ กินสิ
เป็นไงพี่
คอจะเล่นเต็มปากเลย
คอลลาเจน
ตัวไหน
นี้อันนี้พุงปลา
อาชิมเลยค่ะชิมเลย
มี่ผมขอกินเมี่ยงอันนี้คำใหญ่ๆ
มาเลยถ่ายเขาหน่อยค่ะถ่ายเขาหน่อย
โหใหญ่มาก ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดหน่อย ใหญ่ใหญ่มาก ทำได้ใช่ไหม อื้อหือ
เป็นยังไงครับ
ไปหาแมวมาลองเขียเอา
เนื้อมันเป็นยังไงครับทำไมไม่พูดด้วยล่ะครับทำไมอ่ะยิงเหรอ ทำไมครับ
มึงจะเอาหาถึงไหนทุย
ขอเสียงด้วย โอ้โหฟันแตกไหมเนี่ย
อืม ทีเด็ดมาก โอเคพี่แทบสำลักเมื่อกี้
ขอโทษครับ
และแล้วเมนูที่ผมรอคอยก็มาถึงต้องเติมข้าวลงไป แล้วก็นี่คือแกงป่าหมูป่าครับ ดู ความหมูป่าดิ เออ เด็กอ้วนเนี่ยชอบสิ่งนี้ครับ เพราะว่าหมูป่านี่จะ หนังแล้วก็มันเยอะ อร่อยครับ ผมชอบราดแกงป่าแบบฉ่ำๆ แล้วหมูป่า เป็นไงพี่
เหนียวอย่างเงี้ย
อุ้ย
ไอ้พวกนี้นี่ เดี๋ยวสั่งขังทั้งกองร้อย
ไม่เอาสิ คืออย่างนี้ปกติผมกินหมูป่าเนี่ยที่อื่นอ่ะมันจะมีกลิ่นแบบว่ามีความมีความเก่ามีความอะไรแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าแบบเหมือนเขาเพิ่งล่าออกมาจากป่ามาให้เราเลยมันแบบสดใหม่
ไม่หรอกมันก็คือหมูปกตินั่นแหละแต่เขามันเก็บมานานแล้วมันก็เลยเหนียวเขาก็เลยเอามาทำให้
ไม่ใช่ เจ้าของร้านขัดปืนรอแล้ว
อ๋อจะไปล่าหมูป่า
มาล่ากับพี่เด็ก ผมชิมหมูป่าอีกทีคือชอบมาก จริงๆอ่ะเราสั่งแกงป่าเนื้อไปแต่ว่าเนื้อหมด
ไม่ได้
ก็เลยได้หมูป่าแทน อร่อยมาก
โอ้โหมันต้องเคลียร์มันไม่หมดหรอก
นี่คือกะเพราปลาหมึกหมูสับความเบสิกที่ใช้เวลารอนานเพราะลูกค้าเยอะนะฮะ ก่อนจะรีวิวเราไปดูปลา พี่ขวัญ
รีวิวปลาพี่ก่อน
เองต้องหาข้าวหาปลาให้พ่อกับแม่พี่กิน
เป็นไงพี่มันเกิดอะไรขึ้นมันโดนพายุหรือมันอะไรอ่ะ
เวลาทานปลาเขาอุตส่าห์เสียสละชีวิตมาให้เรา
มันเหลือแค่นี้
คิดดูดิสองตาหนึ่งปอดหนึ่งปากหนึ่งหัวเราจะไม่ทานเขาให้หมดจริงๆ
โหยหาความรักความเมตตา
ตอนกล้องไม่ถ่ายนะพี่ดูดแล้วดูดอีกปะโถ เดี๋ยวคนก็ว่ากูเลี้ยงศิลปินไม่ดีอีกโถ่เอ้ย สั่งมาอีกสองตัว มาเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรารีวิวนี้หน่อย อือหือ
เล่นไปแล้ว
ร้อนจริง โอเคกินต่อไปทุกคนลุย
Two thousand years later.
<laughs> ดังทั้งโต๊ะเลย ปลากรอบนะคะ
ฟันฟันแตกแล้วพี่ วันนี้ชอบอะไรสุดพี่เมนูวันนี้
ไก่ทอดของเขาดีมากครับ
ร้านเขาเป็นร้านอาหารป่า
อ่ะอาหารป่าถ้าไม่พูดถึงอันนี้ไม่ได้แน่นอนปลาหมึกผัดไข่เค็ม
คืออะไร
นี่ของเด็ดเลย
อะไรมันอยู่ใน
มันอาหารทะเล
ไข่เค็มใช่ป่ะ
ปลาหมึก
อ๋อ
ปลาหมึกเขาละลายพอดี
อ่าจับมาจากป่าชายเลนไงอ่า
ละลายกำลังดี
ที่ชอบที่สุดเลยเหรอไข่หมึกมะนาวนึ่งมะนาว
โอ้นี่คือ
อร่อยมาก
จากเต็มจากเต็มหม้อ
หยดสุดท้ายอารมณ์อาจารย์ผมอิ่มแล้วตาสบายนะเลิศ
พี่ขวัญทำ
ยังไม่ได้ชิมผักแกงป่าเลยอ่ะ
โอเค
ปลาปกติมันจะต้องเหนียวเหนียวใช่ปะ
แต่ว่าที่นี่อ่ะพี่ขวัญ อืมเป็นไงพี่รีวิวหน่อย ไม่เหนียว แสดงหมูปลอม
อร่อย <laughs> ไม่ได้อยู่ในป่า
ไว้มันต้องไม่นมสด
นี่คือ เฉาก๊วย
อ๋อ
เฉาก๊วยนมสดพอเข้ารายการปุ๊บเป็นไงพี่เฉาก๊วย
โอ้เฉาก๊วยมันไม่ได้มันต้องมันนมสดไม่ได้มันต้องใสๆมัน
ลูกค้าเข้าปุ๊บเป็นไง
ของดีมากครับนมที่นี่เขาใช้ดีจริง
อยู่เป็นเดี๋ยวผมกินเฉาก๊วยก่อน
Sorry
อือหือ
ๆเออสั่งเฉาก๊วยน้ำเปล่า
หวานกลมกล่อมอร่อยนมนี่แบบว่ามันมาก
รอหน้าร้านแล้วก็ได้ งง
ยกเลย
แล้วแบบไม่ก้าวต้องเป็นห่วงมันทุกคนต้องแบบนายสั่งได้นะ
ส่วนนี้ลูกตาลลอยแก้วครับ ก็จะมีเนื้อลูกตาลเน้นๆอย่างนี้นะ อืม ดี รอสละ อืม กลมกล่อมครับพี่อ่ะพี่ขวัญเป็นไงชิมไหม
อร่อยเหรอ
ลองไหม
เอาก่อนเลย
เอาก่อน
มันจะไม่เหลือนะ
สดมาก
บ้าหรือเปล่าวะไอ้ชายมึงเป็นโรคอะไรวะกูถามจริงเหอะ
แม่งเอ้ยสละสดมาก สละสดมาก
ลูกค้าเข้าไหมพี่อย่างนี้
โอ้สละสดเลยครับ
ต้องบอกอย่างนี้มันไม่หวานเกินกำลังดีเลยอร่อยสดชื่นพี่พี่ฝากผลงานหน่อยตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้างธุรกิจอะไรบ้างร้านอาหาร
โอ้พอ ฝากผลงานครับร้าน Criminal Burger นะครับอยู่ข้างหลัง Parking Toy ครับเปิดทุกวัน
ใช่ลำลูกกาคลองสิบเอ็ด
อาทิตย์ถึงวันอาทิตย์อะไรวะ
ไม่ใช่โอเค
เปิด
วันอาทิตย์ถึงวันอาทิตย์คืออะไร
ไม่ใช่กูอยู่แล้ววันกูอยู่วันจันทร์
โอเคหยุดวันจันทร์
อยู่วันจันทร์อยู่วันจันทร์วันเดียว
ก็คืออังคารถึงอาทิตย์เปิดทุกวัน
ใช่ครับ
นะครับอยู่ตรงนั้นซอยอะไรนะซอยมายาลามนะครับ
โอ้ยยากชิบหายเลย
ไปติดตาม Nightmare Burger กันได้ฮะ ไม่ใช่
Criminal Burger ไอ้
ก็อย่าลืมไปติดตามนะครับพี่เปาแล้วเพิ่งปล่อยเพลงไปด้วยชื่อเพลงว่า
สุดในรุ่นครับผม
อ่า featuring กับ
โฟแบงแล้วก็ Fucking Hero ครับ
ใช่ฝากไปติดตามพี่เปาด้วยนะครับแต่อันนั้นเป็นพีพีดีมเนาะ
Yes sir
แล้วก็รัดดีม
แป๊บนึง
<laughs>
กูยังตีกันไม่จบ
โอเคมามาถึงพี่ขวัญบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้นอกจากวง Indigo มีผลงานอะไรบ้างพี่หรือว่า Indigo จะปล่อยผลงานใหม่เมื่อไหร่
ล่าสุดปล่อยเพลงขี้หวงไปค่ะแล้วก็อีกประมาณสองเดือนน่าจะน่าจะปล่อยแล้ว
ขี้หวง
แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้าเราได้มีโอกาสไปเล่นงานไทย festival ที่ญี่ปุ่นค่ะ
อืม
เป็นครั้งแรกที่
ญี่ปุ่น
เป็นครั้งแรกที่ Indigo ได้ไปเล่นงานไทยเฟสค่ะก็
โอเค แล้วมีธุรกิจหรือว่าร้านอาหารอะไรไหมพี่
ของขวัญเหรอ ถ้าเปิดร้านอาหารเจ๊งแน่เลย
โอ้โห แม่งแดกอย่างกับผีหลอก ดูดิ หายหมด เหลือถั่วงอกเส้นเดียว
ขอโทษค่ะ
เออบินมาเออยื่นมาเชียร์แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนนะครับ
ก็ทำช่องตัวเองด้วย
รอก่อนนะ อ่าทำช่องอะไรพี่
ทำช่องช่อง YouTube ของตัวเองค่ะ แล้วก็เอ่อ cover แล้วก็มี Line Base และที่สำคัญตอนนี้ทำอ่า Line Melody พูดได้เนาะ Line Melody แต่ว่าเป็น
ได้ได้ได้
solo bass ค่ะ ปล่อยไปแล้ว
อ่า
ห้า เพลงกำลังจะทำอีก ห้า เพลง
อืมโอเคก็ไปติดตามพี่ขวัญกันด้วยนะฮะทั้ง TikTok Facebook ไอ จี ทุกอย่างเลย
ใช่แล้ว
นานนะฮะแล้วก็อย่าลืมแฟนคลับพี่ขวัญมาติดตามผมด้วยนี่ <laughs> เดี๋ยวที่พี่แล้วเมื่อกี้ช่องอะไรนะพี่
เขาเขาสวยเราสามเหรอ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อเช็คอยู่เดี๋ยวก่อนนะข้าวสวยเราสองป่ะ
สามขวัญทานไปสองจาน
โอเค ช่อง
ปลาสองตัว
แล้วพี่
ข้าวสองจานไอดอลกู เฮ้ยกูเริ่มอยากแข่งกับเขาจริงๆแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งพี่
มูมันต้องสนุกมากแน่เลย
ติดตามพี่เปาได้ที่ไหนบ้าง
ติดตามได้ที่ Criminal ไม่ใช่
ไอ้เหี้ยจะขายของอย่างนี้
อะไรนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องนะช่องใช่ไหมช่อง
ใช่
Buffet Killer ครับเออเฮีย
อ่าเป็นรายการกินเหมือนกัน
ได้เวลากินกินเหมือนกันกิน
อ่าก็ฝากติดตามรายการอร่อยดีหมีบอกต่อและช่อง MHEE EAK ON AIR ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนงานอื่นๆฝากไปติดตามพี่เปาพีพีดีมแล้วก็พี่ขวัญ Indigo ด้วยนะทุกคนนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยรีบกดซะไอ้พวกเด็กเวรไปแล้วสวัสดีครับ